เออแล้วเราสะบัดบ๊อบ ควักหัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์ ได้ไหมถอยไปครับบ่ได้เต้นอะไรบิ๊กแดนของสมุกู เออ ของสมุกูเต้นแน่สกลนครจัดประกวดเออ จัดประกวด เดี๋ยวก่อนแม่ก็เข่าคางได้มึงเถอะเนาะคุยให้เขาว่า <laughs> เอากล้ามเอากล้ามเอาตัดของมักซักออกไป ตัดของมักซักออกไปจะได้มอบให้เออ เอามือนี่เอามือนี่ถอดเสื้อทูที่ไปมือไหนเราบอกเราบอกบอกกำลังเก็บของมาอยู่ เออ โทรหาเฉพาะสกลนครเข้าใจไหมเออ โทรหาเฉพาะสกลนครเข้าใจไหม โทรหาเฉพาะสกลนครนะ เข้าใจไหมอ่า สู้ไปเมื่อไหร่นะ อ่าล่ะ บ่แล้วเพิ่นนั่นนั่นเดี๋ยวก่อนกูอ่านแล้วกัน เพิ่นนั่นน่ะได้คุยกับครูอ้วนโดยตรงเข้าใจไหม แล้วที่นี่บ่เชื่อครูอ้วนครับสรายุทธบุษราคำครับ แล้วทีนี้ยังไม่เชื่อนะว่าพ่อโดนพ่อแกไปโดนคดีอะไรนะอะ ศาลโลกนั่นน่ะ พ่อกูหลุดนั่นแต่ก่อน พ่อกูหลุดนั่นน่ะ นายสนองแซ่ลิ้มน่ะหลุดนั่นน่ะศาลโลกน่ะหลุดนั่นน่ะ ทีนี้กูไปเจออะไรบางอย่างกูไม่รู้หรอก เข้าใจไหมว่าคำที่กูสั่งฆ่านะ ทีนี้กูสงสารเด็ก เด็กรุ่นหลังที่พวกเอามาปล่อยไว้ในประเทศไทย ยาเสพติดทั้งหลายเลยอย่ามั่วนะออกหมายจับมันเลยถ้ามียาเสพติดนะ เข้าใจไหมว่าออกหมายจับมันเลยวันนี้นะ ไม่ใช่ว่าจะมาจับเฉพาะบักอดิศักดิ์ ธานีเนียมนะ เข้าใจหรือเปล่านะสกลนคร สปิริตมีไหมครับ สปิริตมีไหมมีไหมครับลาออกไปเลยครับตำรวจครับ หน่วยปราบปรามยาเสพติดเขียนเวอร์ไวเว็บขึ้นมาเรียบร้อยแล้วหน่วยตรวจสอบมีผ่านมาตรฐาน ก็แสดงว่าเจ้าหน้าที่ ตำรวจภายในสกลนคร เขาเรียกว่าละเลยการปฏิบัติหน้าที่ กลับมาบ้านแล้วก็ขนกระเป๋ากลับเลยครับออกจากเขตสกลนครเลยครับ ไม่มียาเสพติด ไม่หญิงไม่มีผู้หญิงค้าประเวณี อย่ามั่วนะครับ อย่ามั่วนะครับเรื่องนี้